รู้สึกว่านั่งรถมันแล้วแบบ นั่งสบายอะครับ
ไม่อึดอัด
ไม่อึดอัด
อืม
เนี่ยผมว่าระบบกรองอากาศเขาดีมาก ไม่ได้กลิ่นควัน เราไม่รู้สึกเพลียรู้สึกง่วงเลย
อืม
แต่ว่าออกซิเจนมันก็ถึงพอสมควร
ได้เพียงพอเพียงพอไม่หาว
เออ
ไม่อะไรเท่าไหร่
ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่เกาหลีใต้ มาลองขับรถคันนี้ฮะ เป็นรถไฟฟ้ารุ่นใหม่จากค่ายเกียร์ นี่คือเกียร์ EV3 หรือ EV3 นั่นเอง บ้านเรามีขายเป็นรถไฟฟ้าของเกียร์เนี่ยจะมีรุ่น EV9 และ EV5 9 กับ 5 แต่ตัวนี้มาใหม่ล่าสุดเลย บอกตรงนี้ก่อนว่ายังไม่มีแผนทำตลาดในเมืองไทยนะครับ หลายคนอ้าวแล้วจะรีวิวทำไม ผมมารีวิวก็เพราะว่ามันเป็นรถรุ่นใหม่ที่ได้ในเรื่องของซอฟต์แวร์ที่อัปเดตที่สุดเหนือกว่าทุกรุ่น เพราะว่ามันเพิ่งเปิดตัวในยุโรปวันนี้เนี่ยสื่อมวลชนมากกว่า 40 ประเทศเดินทางมา ผมเองก็เป็นตัวแทนในสื่อมวลชนของไทยนะครับ จะมีมา 3 ช่องนะ มี DriveAutoBlog มี Spin 9 แล้วก็ Cocky P ก็เดินทางมาทดลองขับนะทุกคนเคยขับ EV9 EV5 มาแล้ว แต่ตัวนี้เป็นน้องเล็กมาใหม่ ถามว่าเล็กแค่ไหนก็ไม่ได้เล็กกว่า EV5 มากนัก แต่มันก็จะแถวแถวพวก Atto 3 นะคู่แข่ง BYD ใหญ่กว่าพวก Volvo EX30 แน่นอนใหญ่กว่าเยอะ แล้วก็คู่แข่งทั้งหมดเขาถือว่าเป็น C segment BEV ได้เลย แล้วตัว 5 เนี่ยเหมือน C บวกบวก ฉะนั้นก็ไม่ต้องเสียดายอะไรไปในเรื่องของมิติตัวถังสเปค คนไทยเราชอบใช้รถคันใหญ่อยู่แล้ว ที่ไทยเนี่ยมี EV5 ราคาก็ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่านำเข้าจากประเทศจีน แต่ EV3 เนี่ย จะประกอบที่เกาหลีใต้ ฉะนั้นถ้าส่งไปขายไทยมันยังมี import duty มีภาษีนำเข้าถึง 40% นะฮะรวมค่าขนส่งต่างๆ ด้วยราคามันก็จะแพงกว่า EV5 นั่นเองนะครับ ฉะนั้นเราขาย EV5 เขามี EV3 มาใหม่ ในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยหนีกันไม่มาก แต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าทำไมผมถึงมาขับ แล้วก็สิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามา ถ้าเรารู้จักมันเนี่ย ในเรื่องของซอฟต์แวร์การขับขี่ generation ของแบตเตอรี่ เราก็มาลุ้นได้ในอนาคตเมื่อรถรุ่นใหม่ๆของเกียร์นะฮะที่เป็น EV5 Minor Change อะไรต่างๆ มันก็จะตามมาหรือในเรื่องของซอฟต์แวร์พื้นฐานของเขาจะอัปเดตอะไรได้บ้างไหม เราก็ติดตามดูกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังในคลิปว่าข้อดีข้อเด่นของเกียร์ EV3 มีอะไรบ้าง ติดตามชมครับ และตอนนี้นะครับเราสองคนนะก็อยู่หลังพวงมาลัยของ The New KIA EV3 นะครับนี่คือรถไฟฟ้าน้องใหม่จากค่ายเกียร์
อืมฮึ อ่าครับ
นะฮะ เลยมาลองกันที่เกาหลีใต้
โอ้โห
นะครับ แต่ก็เดี๋ยวเราดูรีวิวไปแล้วชอบไม่ชอบอย่างไร
ครับ
ลองคอมเมนต์กันมา
อ่า ว่าอยากใช้ไหมแล้วราคาเท่าไหร่ที่คุณคิดว่า สมเหตุสมผลถ้าจะมาขายไทยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ คือแผนตอนเนี้ยมันยังไม่มีเพราะว่าโมเดลนี้เขาประกอบที่เกาหลีใต้
อืม เกาหลีครับ
นะฮะ EV5 เนี่ยเขาประกอบที่จีนนะครับ
อืม
นำเข้าเมืองไทยก็เลยไม่มีภาษีนำเข้าแต่ถ้าเอาไปจากเกาหลีใต้เนี่ยมันมีภาษีนำเข้าอยู่ 20% นะฉะนั้นก็ฝากท่านนายกคนใหม่นะฮะ ดึงการลงทุนก็ได้อาจจะไม่ต้องแบบฟรีทั้งหมดลองดูนะครับเพราะว่า
อืมอืมอืม
มันก็ไม่จำเป็นที่ประเทศเราจะต้องมีค่ายรถจีนอย่างเดียวในการตั้งโรงงานญี่ปุ่นก็ยังอยู่ได้เกาหลีใต้
จริงนะ อืม
ก็ควรต้องมาไหม
ก็ต้องอยู่ได้เช่นเดียวกัน
ไทยมันสะดวกขนาดนี้นะครับลองดูเดี๋ยววันนี้เราจะลองในเรื่องของ
ครับ
ระบบ iPedal ที่อัปเดตที่สุด
อื
นะฮะเป็นเวอร์ชัน
ม ครับ
3.0 เป็นโมเดลแรกที่ได้ใช้
อืม
นะแล้วก็ไม่ใช่โมเดลแรกของเกียร์อย่างเดียวนะใน Hyundai Motor Group ด้วย
ครับ
นะครับเกียร์ Hyundai เนี่ยเขาใช้ R&D ร่วมกัน
อืม
สำหรับ EV3 เป็นโมเดลแรกเลยที่ได้ใช้ iPedal 3.0 คือ มันจะ ใช้ฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์แยกกับตัวระบบ Regenerative Braking
อ่า
นะความเนียนของมันเนี่ย
ครับ
เหมือนคนขับเองเบรกเข้าไปแบบ linear ก็คือเบรกเข้าไปแบบเส้นตรงที่สุดพอไปถึงแล้วเนี่ย ก่อนมันจะหยุด มันคำนวณระยะห่างจากคันหน้าแล้วมันจะปล่อยไหลนิดนึง
ครับ จะได้ไม่เวียนหัวด้วยจะได้ไม่น่าทิ่มด้วยนะ
ใช่ นะฮะ Adaptive Cruise Control ก็จะเนียนขึ้น เนี่ย คือปกตินั่งรถที่คนขับ ติดเรื่องของ One Pedal เนี่ย
ครับ
มักจะบ่นร้องว่าเวียนหัว
บางทีมันยกคันเร่งแล้วมันก็เบรกวูดน้ำหนักเดียวเลย
ใช่
อันนี้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอืม
ระบบรักษารถไว้ในช่องทางเดินรถเองเนี่ย
ครับ
ก็เนียนมาก จะดูนะครับรถปาดหน้าเข้ามาอย่างนี้นะ
อืม
เนี่ยมันตรวจจับนะครับทั้งในส่วนของเนี่ยกล้องระบบ ADAS ค่อนข้างที่จะเนียนมาก
อืม
พวงมาลัยนะครับมันเลี้ยวกลับแบบ เหมือนคนจูงพวงมาลัยอ่ะ
มัน
ไม่ได้เหมือนมอเตอร์ขยับตึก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 
ไม่ได้แบบว่าดึงจึ๊กจึ๊กจึ๊กนะมันไปเนียนๆนะเออละเอียดการทดของเขาอะ
ละเอียดมาก ละเอียดมาก
ครับ
นะช่วงล่าง
อืม
เป็นไง นุ่มมาก
ช่วงล่างจริงๆอ่ะที่ผมขับมาเมื่อกี้พี่มินผมรู้สึกว่า มันเป็นสไตล์เดียวกันกับ EV5 คือนุ่มๆเนียนๆแต่ในความรู้สึกผมรู้สึกว่าด้วยความที่
ได้
sizing คันนี้มันอาจจะเล็กกว่า EV5 ผมรู้สึกว่ามันดูไวกว่า ความกระชับความคล่องแคล่วการเปลี่ยนลงเปลี่ยนเลนอะไรเงี้ยมันดูมันคล่องตัวกว่าแต่ก็มีติดนุ่มๆ
ล้อสั้นกว่า
ติดนุ่มๆเยอะกว่านิดหนึ่งอะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืม
ก็เรื่องความนุ่มนวลนี่ไม่เถียงเลยครับ
อ่า
นะเซตมาแนวนุ่มนวลเลยสำหรับ EV3 EV5 นะฮะ ถ้าขับแบบสไตล์ POV แบบโค้กซ้ายขวาซ้ายขวาเนี่ยมันก็จะรถมันจะมีอาการแกว่ง
อ่า มีการแกว่งออกอาการเร็ว
นะ พอช่วงล่างใช่ครับช่วงล่างนี่ คือ
Moving camera zone. Speed limit is
crossover เลยรถเก๋งเลย
อืม
100
ครับ
นะฮะ
kilometers per hour.
ด้านหน้า MacPherson strut ด้านหลังเป็น multi-link
อืม
คือนุ่มมาก
เนียนเลย
เงียบด้วยเรื่องของเรื่องนะฮะ
ประเด็นคือเนี่ยพี่มินขับอยู่เนี่ยเกือบถึง speed ถนนแล้วนะก็ประมาณ90 100อย่างเงี้ย เก็บเสียงดีนะ จากพื้นอะเข้ามานิดเดียวนะในความรู้สึกผมเนี่ยแล้วก็จากกระจกข้างอะไรเงี้ยเออผมรู้สึกว่าการเก็บเสียงรบกวนเข้าห้องโดยสารเนี่ยทำมาได้ดีเลยแม้ว่าเขาจะเป็นรถไฟฟ้าที่มันไม่ได้มีเสียงเครื่องอะพี่มันไม่ได้มีเสียงอะไรมาหักล้างอยู่แล้วอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรถเก็บเสียงไม่ดีมันจะเข้ามาเร็วมากอันเนี้ย เนี่ย100ดู
ก็ไม่รู้ด้วยนะว่าถนนเกาหลีมันดีด้วยป่ะ
เออมีสิทธินะไป
นะ
สมมติไปวิ่งไทยคนละพื้นคอนกรีตกัน ต้องดูอีกทีหนึ่ง
แต่ที่ชอบเลยก็คือ
In 700 meters, moving camera
ดีไซน์ interior ต่างๆอ่ะ
ครับ
zone. Speed limit is 100 kilometers per hour.
ไม่เน้นหรูอ่ะแต่แบบ ค่อนข้างลงตัวเนาะ
ไม่เน้นหรูแต่มันว้าวเออ
ดูวัยรุ่นใช่บางค่ายเนี่ยจะทำให้มันมินิมอลปุ๊บ ขาวไปซะหมดเลย
อืม
เน้นหนังสังเคราะห์เช็ดง่ายแต่เขาขาวสว่างสว่างแต่ของเขาเนี่ย
อืม
มีสไตล์แบบ
นี่
นะอันนี้
โอ้โห
นี่มีโต๊ะ
เออ
นะฮะวัสดุก็เป็นพวก upcycle นะครับ
อืม
ทนทาน wireless charger ระบบต่างๆค่อนข้างดีนะ ส่วนในเกาหลีใต้อะแผนที่เขาดีอยู่แล้ว
ครับ อืมอืมอืม
มันเลยไปกับรถได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแจ้งเตือนเตือนทั้งความเร็ว
ครับ
เตือน speed bump ด้วย
อ่า
นะฮะเนินหลังเต่ามีอยู่ตรงไหนมันบอกหมดเลยในคล้ายๆว่าทางเข้าลานจอดรถจุดพักรถปั๊มน้ำมัน
อืม
นะฮะ ค่อนข้างที่จะทันสมัยนะครับ ทำให้เห็นว่าระบบประมวลผล CPU นะรวมถึง RAM ROM ของเขาเนี่ยค่อนข้างดี
อืม เนี่ย
นั่งสบายคือดูแบบดูมันลดต้นทุนมากนะดูหัวหมอนดิ
สบาย เป็นผ้าเอาผ้ามาขึงอืม
เป็นผ้าขึงแบบพวก เก้าอี้ ergonomic อ่ะ
เออ
เหมือน ergonomic chair
เออ
เออ
แต่จริงๆเขาก็พยายามดีไซน์ให้มันถูก
แต่แบบ
ergonomic นะ
คือปกติอ่ะเวลาผมนั่งอ่ะ
อืม
ขับรถเนี่ยถ้าหัวเอาไปพิงปุ๊บเนี่ย
In 700 meters, moving camera zone.
ก็ตาลายนะเรืออยู่นึกออกป่ะ
บางทีมันดัน
สายตาเรา
100
อ่า
มีทั้งสั้นและยาวแต่เนี่ย
kilometers per hour.
ค่อนข้างที่จะแบบ เนาะ น่านอนเนาะ
มันเหมือนมันเหมือนนั่งในโซฟานั่งในเก้าอี้นั่งปกติเลยอะขับแบบสบายๆเป็นรถครอบครัว
เป็นรถที่คุณขับแล้วคุณเอาหัวพิงได้สบายๆอ่ะเพราะว่าช่วงล่างมันดูดซับแรงสะเทือนค่อนข้างดี
อืม ครับ
ผมว่าโหทางยุโรปนี่ขายดีแน่นอน เพราะตัวนี้มันตั้งใจบุกตลาดยุโรปเลย
เนอะคนยุโรปน่าจะชอบอะ functional เยอะมาก
พอใช่ครับ แล้วเทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามาอย่างหนึ่งก็คือแบตเตอรี่ generation ใหม่
อ่า Gen 4 ของเขาครับ
ของเกียร์นะฮะตัวนี้คือโมเดลแรก มันดีอย่างไรนะครับ แบตเป็น NMC นะครับ Nickel Manganese Cobalt Oxide
ครับ อืม
แต่ Electric Density ของตัวสารเคมีและแร่ธาตุเนี่ยมันสามารถประจุไฟฟ้าได้มากกว่าแบตใน
อืม
Niro รุ่นเก่า เราไปเทียบกับ Niro เพราะว่า
อ่า
sizing แต่ตอนนี้เกียร์เขาเปลี่ยนมาเป็น
ครับ
3579 ประมาณนี้นะครับ
อ่า
มันสามารถประจุไฟเมื่อเทียบกับแบตเตอรี่ gen เก่าในความจุเท่ากันเนี่ย มันได้ปริมาณไฟฟ้ามากกว่า 20%
อืม
ฉะนั้นเวลาที่แบบมันบอกว่าจะวิ่งได้เนี่ยทะลุ 600 เป็น WLTP แบบนี้
อืม
มี 500 เกินครับ
ก็คือใกล้เคียงกับที่เขาเคลมมาพอสมควรเลย
ต้องมีครับ 510 520 กิโลเมตร
ครับ
คือพอไหมอ่ะ
อืม
จะไปไหนได้แล้วก็คือถึงเพชรบูรณ์แล้วนะ
แล้วรถคันเล็กอย่างนี้นะอันนี้มันแบบสำหรับเดินทางต่างจังหวัดเออชิวๆ
อันนี้พูดแบบเฉลี่ยพูดค่าเฉลี่ยครับ
ครับ
นะแต่ถ้าคุณเท้าหนักจุ่มยาวๆใช่มันก็จะลดทอนอีก แต่มันได้แบตค่อนข้างที่จะดีนะขับมาทั้งวันเนี่ยดูดิยัง 400กว่าโล
ลงไปไม่เท่าไหร่เองอะใช่
ที่เหลือ ลงไปไม่เท่าไหร่ ยิ่งถ้าขับแบบอย่างเงี้ยฝนตก 80 100 ตอนนี้ผมวิ่ง100ตลอดทางนะครับ
อืม
เนี่ยไฟลงน้อยมาก บริหารจัดการแบตเตอรี่ได้ดีมากส่วนหนึ่งก็จริงๆมันมาจากไอตัวคุณภาพของ generation ของแบตเตอรี่นี่แหละ
ครับ
ก็เล่าให้น้ำลายไหลนะสำหรับลูกค้าที่รับรถ EV5 ไปแล้วก็เยอะนะ
ตอนนี้เห็นบนถนนหลายคันแล้วเจอวิ่งกันเพียบเลยครับ
ถ้าถามใช่ครับถามว่า 5 ดีกว่าไหม ด้วยเงื่อนไขทั้งหมดอ่ะ
อืม
5 มันก็เหมาะสมแหละ
อืม
ได้แบต 88 กิโลวัตต์ชั่วโมง ไม่มีภาษีนำเข้าขายราคา เท่านี้
อ่า
ก็พอรับได้นะครับ แต่ของ EV3 เนี่ยแบตเล็กกว่า แต่เผลอๆวิ่งได้เยอะกว่าด้วย sizing ด้วย เรื่องของการดีไซน์ Aerodynamic นะครับ ค่า CD ต่ำมาก 0.26 นะฮะ
อืม
แล้วก็แผ่นปิดใต้ท้องรถ
มีหมด
ตัวใหม่ 6 ชิ้นแบบว่าเนียนแหละกริบเลยนะฮะเรื่องของแรงดันลมที่ล้อคู่หน้าหายไปนะครับ
ครับ
เพราะว่าเขาปิดในเรื่องของ Undercover Guard ด้านล่างเนี่ย
อืม
ปิดหมดเลย
อ่า
จากหน้าถึงหลังเป็นใหม่ใช่ครับ
คุมหมดเลย
6 ชิ้นคือ
อืม
ดูแล้วแบบเรื่อง Aerodynamic เนี่ย ถ้าเอาเข้าอุโมงค์ลมบอกว่าคือสุดคันนี้
อืม
มันเป็นรถที่ up to date ที่สุดของค่ายเกียร์
อืม อืม
มันก็เลยยังพูดยากว่าสำหรับเมืองไทย
ครับ
ด้วยเงื่อนไขเอาเข้าจากจีนเนี่ยEV5 คงดีกว่าแต่ถ้ารถคันสองคันมาจอดเนี่ยเทียบกันเนี่ย
อืม
ก็ต้องพูดแบบไม่เกรงใจอ่ะเจอของเจออะไรแล้วนะ
อืมอืม
เจอซอฟต์แวร์ระบบขับเคลื่อน การเร่งที่มันเนียนนะฮะ มอเตอร์เดี่ยวนะวงเล็บ
ครับ
Feel มันก็คือคันนี้ก็ขับดีกว่า EV5 สำหรับพี่อะ ว่า
ลงตัวกว่า
ลงตัวมาก
ใช่ไหมพี่มันขับสบายๆเทคโนโลยีก็ใหม่กว่าถูกต้องไหมมันคือรถรุ่นใหม่กว่านั่นเองอ่ะอืม
ใช่ครับ ใช่ รถรุ่นใหม่กว่าคือ ยุคนี้มันเป็นแบบนี้รถไฟฟ้าเนี่ยมันเร็ว
มันเร็วมาก
เพราะว่าแบตมอเตอร์ ถามว่าทันกันไหมดูแค่ตัวเลขความจุแบตเตอรี่ไม่ได้ละ
อืม
เพราะว่ามันต้องดู generation ของ
ครับ
ตัวแร่ธาตุสารเคมีรวมถึง วิธีการวางเรื่องของขั้วบวกขั้วลบระบบระบายความร้อน
อืม
gen ใหม่นี่มันก็จะอัปเดตกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับในเมื่อเขาไม่มีแผนทำตลาดเมืองไทย
น่าเสียดายมากจริงๆคือ
ฟังดูแล้วน่าเสียดายเลยใช่ไหมมันก็
มันมาลองขับแล้วมันชอบไงเออผมก็ยังอืม
ชอบเนาะ คือ อย่างว่านะครับเกียร์ในเมืองไทยเขายังเล็ก
ครับ
จะให้เขามีหลาย line up คุณก็ไม่ช่วยกันซื้ออะเนื้อว่า
มันก็ไม่คุ้มอะในการลงทุนเขาถูกต้องไหมพี่เออแต่คือเอาเป็นว่าเนี่ยมันก็เป็นนิมิตหมายอันดีที่เราได้มาลองขับเราจะได้รู้ว่าเขาไม่ได้มีแค่
มันก็ไม่คุ้น ถูก
EV9 EV5 หรือ Carnival นะ เขามีหลากหลายรุ่นโอ้ยจริงๆต่างประเทศเนี่ย
เขามีเยอะ ที่ใหญ่มาก
K9 K8 อะไรที่เขาดูกันอ่ะโอ้โห
ตัวซีดานนะ
โคตรสวยเลยเอาจริงอ่ะหน้าตาเขาอะ ตัว K9 ครับอืม
นั่นแหละครับก็เลย วันนี้ก็มาลองให้รู้แล้วก็จะได้รู้ด้วยว่า ค่ายเกียร์ก็พัฒนาเร็วแล้วก็ทัน
อืม
แล้วพอขับแล้วเนี่ย เอาเข้าจริงๆเขา มีการจูนรถที่ค่อนข้างที่จะปราณีตแล้วใส่ใจมากกว่ารถจีนที่จะเน้นเรื่องของ0
อืม
ถึง 100นะฮะเรื่องของแบตเยอะๆแต่วิ่งจริง
อืมอืมอืม
หายไปไหนไม่รู้คือมันหายจากอะไรมันก็หายจาก
อ่า
ความร้อนในระบบนั่นแหละ
อืม
นะฮะยิ่งมีความร้อนเยอะ การประจุทั้งประจุไฟแล้วก็การ regen นะครับ
ครับ
อย่ามองแค่ว่ามอเตอร์ใหญ่ปุ๊บ regen ได้เยอะแต่ถ้ามันมีความร้อนในระบบมันก็จะสูญเสียออกไป
อืม
นะครับแทนที่จะได้เป็นไฟฟ้ากลับมา
อืม
แต่ถ้าเป็นของเกียร์เนี่ย เนาะคือสำหรับผมนะบอกตรง
อืม
มันเป็นม้านอกสายตามากเลยอะ
จริงจริง
สำหรับรถไฟฟ้านะเราก็จะไปโฟกัสแต่แบบจีนแล้วก็ถามว่าญี่ปุ่นมียังแต่พวกนี้เข้ามาเงียบๆเฉยเลย
มาแล้วดีด้วยไงพี่ประเด็นคือมาแล้วเนียนแล้วแบบ
มาแล้วดี
มาช้าแต่รู้สึกว่าหลายๆฟังก์ชันได้ลองใช้แล้วมันโอเค
แต่คนต้องชอบนะเพราะดีไซน์มันก็คือ
ก็มี อืม
จะสปอร์ตก็ไม่สปอร์ต
อืม
มันเป็นแบบเหมือนค่ายรถค่ายหนึ่ง ที่แบบบ้าเรื่องการดีไซน์เอาดีไซเนอร์มารวมกันแล้วคุณดูดิ
ค่าย ค่ายอินดี้อ่ะค่ายอินดี้เออ
อินดี้มาก รถเกียร์นี่ดีไซน์ถ้าเป็นตัวไฟฟ้าเนี่ยตัวEV Series อ่ะ
อืม
คืออินดี้มาก
อืม
มันต้องแบบคนที่ชอบเรื่องการดีไซน์แล้วก็รู้จักเรื่องเทคโนโลยีแล้วก็ต้องได้ลองขับด้วย
รู้จักเรื่อง material รู้จักเรื่อง
มันซ่อนรูปมาก
material ด้วยใช่ไหมหลายๆจุดในรถเนี่ยก็ต้องรู้เพราะว่าอย่างพวกวัสดุรีไซเคิลอ่ะบางคนจะบอกว่า เฮ้ยรถคันนี้ใช้วัสดุรีไซเคิลลดต้นทุนน่ะอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วไอ้พวก material เนี่ยแพงกว่าพวกพลาสติกขึ้นรูปอีกนะ
ถูกต้อง
ใช่ไหมพี่
ข้อดีของมันก็คือ มันถูก
อืม
ไม่ใช่แค่รีไซเคิลต้องเรียกว่า upcycle
อ่า upcycle
มัน upcycle ทำให้ คุณสมบัติ ของมันเนี่ยเทียบเท่าพลาสติกที่เราใช้นะครับพลาสติกเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาในโลกนี้ก็เพื่อลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะครับจริงๆแล้ว
อืม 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 อืม
แต่มันจะมีแบบ ข้อเสียเยอะมาก ก่อนใช้ตอนใหม่ๆก็เหม็นมีกลิ่น
อืม
มีสารที่เป็นอันตรายเราอาจจะมองไม่เห็น
ครับ
ตอนที่เสื่อมสภาพ ก็จะมีของเสียหรือสารพิษที่มันออกมาสู่
อืม
ผู้โดยสารได้
อ่า
นะครับแต่วัสดุ upcycle เนี่ยถึงเวลาเสื่อมก็ถ้าหมดอายุเราก็เปลี่ยนสมมติเราใช้จนมันแตกหักแต่นานนะเป็น10 ปีหักเปลี่ยน
อืมอืม อืม
ตอนที่มันเสื่อมเราจะเห็นว่ามันแตกหักเนี่ยแต่มันจะไม่มีแบบพวกสารระเหยที่เป็นอันตรายเนี่ยออกมาหาเรา
อืม อืม เนี่ยบอกว่าต้องดูนะฮะว่าจุดประสงค์ของการดีไซน์เขาเป็นยังไงผมว่าเนี่ยคอนเซ็ปต์ก็ดี
แต่ใน EV5 ก็มีนะ
เป็นเหมือนกัน
เยอะเหมือนกันหลายชิ้นแต่ อย่างที่บอกไงตัวเนี้ยมาใหม่ปุ๊บแหมโดนใจ
แต่จริงๆอะตรงแผงเนี่ย
ไม่ไอเราพวกเราก็นิสัยแบบเนี้ยอะไรที่ไม่ขายไทยอ่ะโอ้โหสวยดี
ไม่มีขาย ชอบเออ อะไรไม่มีในไทยเนี่ยดีทุกอย่างอะ แล้วพอมาขายซื้อไหมไม่ซื้อ
สงสารค่ายรถเหมือนกันนะมีนักรีวิวแบบนี้
<laughs> เออ แต่มันดีจริงมันว้าวจริงนะพี่มันแบบได้เจอหลายๆอย่างที่ผมว่ามันเป็น segment ที่ขายดีในไทยแน่นอนถ้าเกิดเขามาทำตลาดอะและราคาสมเหตุสมผลน่ะ เออ
แต่ EV5 ใหญ่กว่านี้นิดเดียวนะครับบอกไว้ก่อนเวลาขนของเยอะๆออกต่างจังหวัดจอดหรือเทียบกับรถใหญ่อะไรก็ดูมั่นใจดี
อืม มั่นใจดีอ่า
คนไทยอ่ะอย่างแรกเลย
In 600 meters,
ราคา รถคันนี้กี่
ราคา
average speed camera zone ends.
บาทเป็นรถไฟฟ้าไหมอ่ะเป็นไฟฟ้าแล้วปุ๊บ
Average 80 kilometers per hour.
คันแค่นี้เองเหรอ คนไทยเนี่ยตอนยังไม่เป็นไฟฟ้าเหมือนกันรถน้ำมันเหมือนกันต้องใหญ่ไว้ก่อน
อืม ใหญ่ไว้ก่อนราคาถูก
ใช่ครับ ซึ่งสวนทางกันแล้วก็แรงไหมแรงและประหยัดไหมเอาทั้งแรงเอาทั้งประหยัด
อืม จะเอาทุกอย่างกันดีกว่าสรุปเลย <laughs> มันก็มีข้อดีข้อเสียนะฮะแต่เนี่ยผมว่ามันก็
ถูกต้อง
นะ sizing ดีทุกอย่างโอเคลงตัวการขับก็สบายๆเนียนๆเทคโนโลยีก็ใหม่ล่าสุดแต่จริงๆก็ไม่ใช่ว่ามันทิ้ง EV5 ไกลขนาดนั้น EV5 จริงๆตอนนี้มันก็ ล้ำแหละในประเทศไทยนะพี่ในมุมผมที่ผมลองขับมาการขับก็ดี dynamic มั่นใจนะฮะรถ sizing ใหญ่กว่าแล้วก็แบตใหญ่กว่า
อันนี้เรื่องของ
TG
อนาคต
is ahead.
อ่า
วันนี้ถามแล้วเขาไม่มีแผนเอาเข้ามา
ครับ
มันจะทับซ้อนและมันเล็กกว่า กลายเป็นว่าไอ้ตัวเล็กจะไปแพงกว่าตัวใหญ่
ใครจะซื้อล่ะครับเนี่ยที่ไทย
แน่นอน แต่เดี๋ยว EV5 เป็นอย่างไรนะครับ ตอนนั้นขับผม ได้ขับแต่เส้นทางคดเคี้ยว
อืม
ถ้าขับเทียบกับพวกนี้ผมอยากรู้เหมือนกันว่า ขับแบบเนี้ย
อืม
เดินทางไกลเนี่ย EV5 มันนั่งสบายแบบนี้ป่ะ
อืม
ผมจำไม่ได้จริง คือแต่คันเนี้ย ผมไม่รู้สึกว่ามันเล็ก แม้ว่า
อืม
มันคงไม่มีเล็กไปกว่า EV3 นะ
อืม
นึกออกว่า 3เราคิดว่าเอ้ยมันเป็นตัวเล็กสุด
อืม
แต่กลายเป็นว่าเข้ามาข้างในอ้าวมันใหญ่นี่
ห้องโดยสาร
In 1 kilometer, Incheon Airport TG
รู้สึกได้ว่าเล็กกว่า EV5 นิดเดียว นิดเดียวเท่านั้น เอง
is ahead.
อืม
นะฮะ
ครับ
ฉะนั้น ติดไว้ก่อนรถไฟฟ้าเกียร์ทั้งหมดนะฮะยังไม่ว่างเอามาขับ แต่วันนี้ถือว่ามาลองขับครั้งแรกพร้อมกับสื่อทั้งโลก
อืม
ต้องบอกว่า ยังไม่เจอที่ติมันเลยนะ
Exclusive มาก อืม
ผมยังไม่รู้จะติอะไรมันนะครับ แต่อย่างที่เขาบอกอาจจะมีพวงมาลัยไวถ้าขับแบบสปอร์ตนะฮะวัยรุ่นขับที่เขาลองเรื่องของ
อืม
lane change ต่างๆนะครับ
อืม
ขับแบบ performance test นะแต่สำหรับผมเนี่ย
อืม
ขับแบบพ่อบ้านรถใช้งานเนี่ย
เรื่อยๆอืม
ยังหาที่ติมันไม่ได้เลย
อืม
แต่ถ้าให้เทียบกับ พวกที่ขายอยู่เมืองไทย
อ่า
นะครับ ของถ้าเป็นค่ายจีนเนี่ยเขาจะเน้นดีไซน์สปอร์ตเลย แบบจอดนี่แบบเหมือนรถราคาแพงอย่างพวก Deepal S07 อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเกิดเอาเรื่องการขับขี่อย่างเดียว EV3 พวกนี้กินหมดนะ
ผมว่าไม่เป็นสองรองใคร ขับดีขับสบายเนียนๆเรื่อย
ใช่ครับ กิน Atto 3 BYD ก็กินหมด
ๆแล้วเขาเทียบกับ
นะฮะ
Volvo EX30 อ่าใช่ไหม
Volvo EX30 ก็กินอีก Volvo EX30 แข็ง
เอ อ แข็งและเล็กกว่านี้เยอะ
แข็งและเล็ก
ใช่
นะฮะ
อืม
ทำให้เห็นว่า คือมันเป็น DNA ของ ตระกูล EV ของเกียร์ไปเลยว่า
อืม อืม
รถเนี่ยจะต้องโปร่ง นั่งสบายใหญ่แม้แต่คุณเป็น EV3 ตัวเล็กสุด
อืม
ก็ต้องใหญ่นะฮะ EV3 กลายเป็นใหญ่กว่า Niro ตัวเก่าเยอะเลยนะครับ
อืมอืม
แล้วจะต้อง ขับสบาย นะขับแล้วต้องหน้าใสอะไรอย่างเงี้ย
<laughs>
ต้องนั่งสบายความแรง พอไปวัดไปวาได้นะครับ ไม่ใช่รถสปอร์ตอยู่แล้ว
อืม
นะ 7.7 วิใช่ไหมคันนี้
7.7พี่
คือถ้าต่ำ8เนี่ยบอกเลยว่ามันคือรถแรงอยู่แล้ว
มันคล่องตัวอยู่แล้วแหละแต่แค่เดี๋ยวเขาจะมีตัว GT มอเตอร์คู่ด้วยไงอันนั้นก็แรงสุดไปเลยใช่ไหมแต่เรื่องสเปคก็ตอนนี้ก็ยังพูดไม่ได้
เขาก็จะมี ตัวนั้นเขาก็ต้องเพิ่มในเรื่องของตัว ค้ำตัวถัง bracket หรือว่า
อืม
คือมันจะมี GT Line ตัวเนี้ยแค่ trim ตกแต่ง
ครับ
แต่ไอตัว
อ่า
GT เลยเนี่ย
จริงๆเลยอ่ะ
ตัว Spot Welding อะไรจะเพิ่มหรือเปล่านะครับ ยังไม่เปิดเผยออกมานะ วันนี้ฝรั่งเขาพยายามถามจี้ แต่โดยรวมต้องบอกว่า เจ๋งอ่ะ ชอบ
น่าสนใจมาก sizing กำลังสวยเลย
นั่งสบายด้วย
อืม อืม
หลังก็ไม่ร้อน
เบาะ
นี่ขนาดยังไม่ได้เปิดพัดลมนะ
มีเบาะเย็นเบาะอุ่นทั้งคู่พวงมาลัยมีพวงมาลัยอุ่นโอ้โหเครื่องเสียง Harman Kardon เกรดเทียบชั้นรถยุโรปนะ Harman Kardon เนี่ย เอาเรื่องแล้วที่พี่มินบอกเนี่ยเดี๋ยวโชว์อีกทีหนึ่งผมอยากชอบเลย คอนเซปต์เขานะคือสมมุติว่าเราไปจอดที่ไหนสักที่หนึ่งอะเอาโน้ตบุ๊กมาวางทำงานได้นั่งหันอย่างเงี้ย มันสามารถวางได้มันยื่นออกมาอีกประมาณ120เมลซึ่ง
นั่งรอ แล้วเงียบๆด้วยเพราะว่ารถมันเป็นไฟฟ้า
รถไฟฟ้าที่ผมแชร์ในคลิปผมมาคือ สมมุติคุณเป็นพ่อบ้านกำลังจะไปรับลูก รอลูกเลิกเรียนประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรเงี้ยก็จอดสตาร์ทเปิดแอร์ดูสตรีมมิ่งหรือว่าจะทำงานอะไรได้หมดเลยก็นั่งชิวๆไปเป็นรถครอบครัวได้ตรงเนี้ยผมว่าตอบโจทย์ sizing กำลังดีด้วยเอาจริงนะในตระกูล EV ทั้งหมดที่ผมขับมาเนี่ย EV9 EV5 EV3 เนี่ยผมชอบช่วงล่าง EV9 มากสุดแต่ EV9 มันเทอะทะไปหน่อยมันใหญ่มากพี่มันยาวแบบโอ้โหมันก็
พอๆกับ Defender นะ
เออประมาณนั้นเลยโอ้โหเป็นรถแบบ เป็นสายแบบลุยเลยเพราะเขาก็ present มาว่า
In 2 kilometers, turn slight right.
มันคือ MPV กึ่ง SUV ลุยได้นั่งข้างในกลายเป็นแบบ MPV เหมือนรถตู้หรูๆอะไรเงี้ยเออมันก็ลงตัวแต่นั่นคือ flagship มัน2 ล้านกว่านะพี่ใช่ป่ะมันเป็นแบบรุ่นตัวท็อปเข้าไปแล้วว่า
แค่นี้ก็พอแล้วนะ
โอ้โห
รถไฟฟ้าคันหนึ่ง
เหลือใช้
คือเหลือใช้แล้วก็
อืม
แต่มันวิ่งได้ตั้ง500กิโลเมตรเนี่ย
อืม
ให้มันเสื่อมๆไปใช้ไป10ปียังวิ่งได้ระดับ400มันก็โอเคนะ
โอ้สบาย
โอเคมาก เนี่ยเทรนด์มันต้องเป็นแบบนี้
อืม
ไม่ต้องใหญ่มากแต่ก็ต้องใหญ่พอสำหรับครอบครัว4คนแต่ต้องวิ่งได้ไกล
แบบ อ่า อืม
ต้องยอมรับเลยครับว่า
Slight right toward Ilsan,
เกียร์เป็นอีกค่าย หนึ่งที่
Gimpo on the second row.
ทำถึงมากทำ
อืม
Please follow the green lane.
ถึงทั้งในเรื่อง ของ ตัวสมองกลนะฮะแบตเตอรี่มอเตอร์แล้วก็ยังทำถึงในเรื่องของช่วงล่าง
อืมใช่ไหม อืม
นะการขับขี่ปกติเราก็จะชุดความจำอ่ะบอกว่าจีนเก่ง
อืม
เรื่องแบตมอเตอร์จูนรถสู้ญี่ปุ่นไม่ได้
Turn slight right on.
อ่า
นะฮะแต่ของทางนี้นี่ไม่ใช่เลยนะครับ
ไม่ใช่เลย
นี่ครับดูเข้าโค้ง พวงมาลัยมัน ค่อนข้างจะเซตมาเป๊ะเลยนะ
อืม
แบบ พวงมาลัยสปอร์ต
หักเท่าไหร่ไปเท่านั้น
ก็คนละ way กับตระกูลไอออนิกของฝั่งฮุนไดนะ
อืม
ทางนั้นเขาเหมือนจะทำเป็น SUV ไฟฟ้าหรูไปเลยทางนี้ก็ รถใช้งานมีความเป็นแบบ รู้สึกคนขับก็มีความสปอร์ตนะแค่ว่าดีไซน์มันผมว่าดีไซน์มันจะแบบ
อืม
แล้วแต่ชอบนะเป็นดีไซน์ที่จะล้ำๆไปหน่อย
ครับ
เรียบๆนะฮะขับไปขับมานี่ ชอบหลงนะ แล้วขับรถมันก็ไม่ง่วงเลยผมว่าเรื่องของ
ไม่ง่วง
ออกซิเจนอะไรอย่างเงี้ยคือเขาทำแบบ
อืม
นะ รู้สึกว่านั่งรถมันแล้วแบบ นั่งสบายอะครับ
ไม่อึดอัด
ไม่อึดอัด
อืม
เนี่ยผมว่าระบบกรองอากาศเขาดีมากไม่ได้กลิ่น
In 2 kilometers, Gimpo TG is ahead.
ควัน แต่
Use
บ่ายๆแบบเนี้ย
7 lane to the left.
เราไม่รู้สึกเพลียรู้สึกง่วงเลย
อืม
แต่ว่าออกซิเจนมันก็ถึงพอสมควร
ได้เพียงพอเพียงพอไม่หาวไม่อะไรเท่าไหร่
ใช่แต่การเก็บกลิ่นอะไรต่างๆดีมากครับอ่ะ ประมาณนี้เรื่องการขับขี่
ครับ
นะสำหรับสายชิลนะครับเดี๋ยวลงไปสรุปกันข้างล่างครับ ท้ายสรุปฟันธงเลยนะครับ ต้องบอกว่าผมชอบรถคันนี้ชอบมากเลยนะหลังจากได้ทดลองขับในหลาย ๆ condition ทั้งในเรื่องของทางด่วนวิ่งระหว่างที่เกิดฝนตกนะครับดูคุณภาพการประกอบต่างๆแล้วนะฮะแม้ว่าไม่ได้มีขายในเมืองไทย ผมชอบมันเนี่ยตรงที่ว่าความคล่องตัวความกระทัดรัด แล้วก็เทคโนโลยีเรื่องของ Adaptive Cruise Control ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะเนียน เราไม่ต้องปรับตัวเยอะเลย เราสามารถเลือกที่จะเปิดระบบที่เป็นเหมือน Semi Auto Pilot ได้เลย นะครับ มันล้ำมาก ปกติเนี่ย Adaptive Cruise Control ถ้ามันตามคันหน้าจนจุดหยุดนิ่ง Auto Hold ขึ้น เป็นไงครับ เราต้องกดสวิตช์ Resume แต่ตัวนี้ไม่ต้องเลย คันหน้าออกตัว มันออกตัวตาม แม้ว่าคันหน้าเนี่ยจะจอดนิ่งมาตั้งนานแล้ว ทุกอย่าง standby ฉะนั้นแปลว่าระบบสมองกล กล่อง ECU รวมถึงขนาดแล้วก็ตัวรุ่นซอฟต์แวร์ และในเรื่องของตัวปั๊ม ABS นะที่คุมเรื่องของระบบห้ามล้อต่างๆ มันทำงานสอดประสานกัน ถ้ามันยอมให้เราแบบปล่อยมือได้นะ ผมว่ามันก็พาเรากลับบ้านได้นะแล้วก็การเลี้ยงพวงมาลัยของมันจะไม่เห็นเลยว่ามันจะค่อยๆไปแบบตึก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 คือมันเหมือนคนจูงพวงมาลัยแบบนั้นเลย โอ้โห ผมไม่รู้นะฮะว่าในอนาคตเนี่ยมันสามารถอัปเกรดให้รถเกียร์ EV โมเดลอื่นๆเป็นแบบนี้ได้หรือเปล่า แต่ก็ต้องบอกเลยว่ามันแบบ the best เลย ลองขับมาเยอะแล้วนะ ในคลาสที่เป็น mass brand นะครับ เป็นแบรนด์ตลาดทั่วไปแบบนี้ แต่ขับได้แบบนี้มันเหมือนรถเยอรมัน รถยุโรปเลย วันนี้เราก็ได้มาอัปเดตว่าเกียร์ไปไกลมากในเรื่องของ ระบบรถไฟฟ้ารวมถึงระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติในอนาคต ตัวนี้ยังไม่ถึงกับ Autonomous Driving นะครับ เป็น Semi Auto นะฮะ เพราะว่าเขายังให้เราแบบจับประคองเขาก็จะไปเลยไหม แต่หลาย ๆ ประเทศยังไม่ได้ให้ทำก็ไม่จำเป็นไม่งั้น ราคารถมันก็อาจจะแพงขึ้นไปอีกนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่ชอบมาก ๆ เลยก็คือแบตเตอรี่ generation ใหม่ generation ที่ 4 ของรถไฟฟ้าเกียร์ ไฟมันลดแบบน้อยมากนะเขาบอกว่า Electric Density เนี่ยของมันเมื่อเทียบกับเกียร์ Niro ที่เป็นแบบรถไฟฟ้าตัวเล็กรุ่นก่อนหน้านะครับ ก่อนที่เขาจะเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวเลขเรียงกันเนี่ย35 79 อะไรก็ว่าไป Density นะฮะสามารถประจุไฟฟ้าได้มากกว่าเดิมถึง 20%ในความจุเท่ากัน เทียบแบบ 1 กิโลวัตต์ชั่วโมงเท่ากันนะครับ ตัวนี้เก็บไฟได้มากกว่า 20%นะแล้วก็เป็น NMC ด้วย ถือว่าสเปคค่อนข้างดีเลย ตัวรถก็ขับดี นะครับ ขับนิ่งเนียนกว่า EV5 สิเพราะ EV5 มันก็เป็นSUV แล้วนะตัวนี้มันเหมือน crossover มันเตี้ยลงมานะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ EV5 เองผมลองขับมา ขับใช้งานปกติก็ถือว่าเป็นรถไฟฟ้าที่ดีมากเลย ทั้งในเรื่องของสเปคสมรรถนะแล้วก็ช่วงล่าง แต่ถ้าเส้นทางคดเคี้ยวอาจจะต้องลดความเร็วลงมาหน่อยนะจริงๆ พวกนี้ก็เหมือนกันแหละเขาเซตมาติดไปทางนุ่มนวลนะครับ เพราะว่ารถใช้งานในเมือง ก็ประมาณนี้นะฮะวันนี้เล่าไปในหลาย ๆ เรื่องเลย ระหว่างที่ขับไปคุยไปนะครับ หวังว่าจะเกิดประโยชน์แก่ทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาไกล ยังไงก็ฝากติดตาม DriveAutoBlog ไว้ด้วยนะครับ ทั้งในเรื่องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe วันนี้ผมมินจาก DriveAutoBlog รายงานจากประเทศเกาหลีใต้ครับ